เอาขุดอีกแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่กบก็กำลังจะ ปลูกอะไรฮะ น้องบี
อ่าปลูกต้นคูณครับคูณตัวนี้หายากมากครับ
ต้นคูณ อ่า ไหน ต้นคูณ นี่ เพื่อนๆ คือภาษาพูดก็คือต้นคูณนะ แต่ชื่อจริงๆมันก็คง น่าจะเป็นคูณ เอ่อ เรียกว่าหลากหลายสายพันธุ์เนี่ยเนาะ มันมีสีใช่ไหมฮะ มีสีคูณปกติสีอะไรสีเหลือง
ใช่ครับ ปกติสีเหลืองจะออกช่วงเมษา
แต่ว่า อ่า แต่นี่ก็เป็นคูณหลากสีนะ ก็จะมีสีชมพู สีม่วง สีอะไรเงี้ย สีส้มอะไรเงี้ย ก็นี่ นะครับ พี่กบจะปลูกแนวนี้ครับ ปลูกอยู่แนวนี่ฮะ แนวนี้ฮะ ของที่ของแปลงนะ ล็อกนี้เลย ยิงตรงไปตรงนี้เลยฮะ มานี่เลยครับ อ่า มีอยู่ทั้งหมดประมาณห้าต้นนะฮะ มีสีเหลือง สีชมพู สีส้มนะ ก็เนี่ยนะครับ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะ อ่า ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะฮะ อ่า อันนี้ก็ใบเขาเป็นแบบนี้ อ่า ใช้คำว่าต้นคูณเนี่ยง่าย แต่จริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศด้วยอะไรด้วยนะครับ ซื้อมาจากเน็ต อ่า แล้วนี่ก็นะครับ ใช่เลย นี่ฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวลงดินเลยฮะ มันจะได้พุ่งได้โตเลย นะ นี่ครับ นี่ฮะ อ่า อันนี้ก็จะมี เรียกว่ามีใบอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะเป็นดอกน่าจะเยอะอยู่นะครับ นะ นี่ก็ อันนี้น่าจะเป็นคูณเหลือง ถ้าใบ ถ้าใบแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นคูณเหลืองนะฮะ อ่ะ เราซื้อมาจากเน็ตนะครับ แล้วก็ปลูก อ่า เพื่อสร้างบรรยากาศตรงนี้นะ ที่ไร่ ที่ไร่เนี่ยสร้างบรรยากาศนะฮะ ปลูกไม้ป่า ไม้ยางนา ไม้อื่นๆ โตอยู่แบบ พอสมควรนะครับ แล้วก็ประกอบกับพื้นที่เราพอมีเหลือตอนนี้นะฮะ ทุเรียนมีความเรียกว่าโดดเด่น ก็เลยเอาทุเรียนมาลง ตรงนี้เรียกว่าหนามดำโออิชินะครับ ปลูกทุเรียน ในพื้นที่ตรงนี้ก็ได้ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า โคก กับล็อกนั้นอีก สิบเอ็ด ก็เป็น หกสิบ นะฮะ นะมีข้างในนู้นนะอีก สิบเอ็ด ต้นนะครับ ตรงนี้อีก สี่สิบเก้า ก็เป็นรวมแล้วเป็น หกสิบ หกสิบ โคก หกสิบ ต้นนะครับ อ่า เช้าๆนี่ฮะ ก็จะพยายาม มาทำคลิปนะฮะ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ว่าที่นี่กำลังทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะพี่กบก็ เอาอันนี้กระดิ่งนางฟ้านะ กระดิ่งนางฟ้า ถ้าต้นโตเนี่ยมีดอกสวยมาก ดอกน่ารักมากเลย ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าต้นจิกนา หรือต้นกระโดนน้ำหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยประมาณนั้นนะครับ ซื้อเข้ามา ซื้อมาเป็นต้นๆเลยนะ เดี๋ยวลงดินเลยนะครับ รีบลงดินเลยต้นฝนเนี่ยนะปลูกง่ายนะครับ พวกไม้พวกนี้นะครับ นี่ฮะ ปลูกไปแล้วหลายหลายต้นอยู่นะ เดี๋ยวพี่กบจะพาไปดูพี่กบเลี้ยงต้น หางนกยูงไว้ ซึ่งตอนนี้ทราบข่าวจาก ประเทศ ซาอุดินะครับซาอุดิเนี่ยกำลังสร้างป่า แบบสร้างป่าในทะเลทรายเลยนะ ก็มีความต้องการไม้หลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็นไม้นะครับหางนกยูง โอ้ยมีไม้หลายอย่างนะครับซึ่งรายละเอียดอ่ะเพื่อนๆลองค้นเสิร์ชหาใน Google ใน YouTube ก็ได้นะครับก็จะมีการพูดถึงนะครับ การความต้องการนะฮะ ของไม้ไม้ต่างๆซาอุเขากำลัง กำลังสร้างทะเลทรายให้เป็นป่าเขียวนะครับ แต่ประเทศไทยเราส่วนใหญ่นะทำป่าให้เป็นทะเลทรายนะฮะ
<laughs> อย่างเขาลูกใหญ่ๆสวยๆอย่างเงี้ยดูพื้นๆมันมันไม่ใช่ป่านะครับเป็นเขาหัวโล้น
เออ เออ ใช่ เขาเขาทะเลทรายเอ่อก็ทำกำลังทำทำโครงการสร้างป่าในเมืองเลยสร้างป่าในทะเลทรายเลยนะฮะ
ประเทศไทยสร้างเขาหัวโล้นส่วนใหญ่
เออว่าเราก็กำลังทำทะเลทรายเออทำป่าให้เป็นทะเลทรายนะฮะแต่ว่าพี่กบเองก็นะครับ อืมที่นี่ไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวนะครับเมื่อก่อนนะมีแต่ต้นหญ้าต้นอะไรเงี้ยก็ ไม้ที่เห็นนี่คือไม้ที่ปลูกทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวพี่กบพาไปดูนะฮะพี่กบ ชำต้น เอ่อ ไม่ต้องไม่ต้องขุดหลุมลึกนะฮะก็ ธรรมดานะครับเนี่ย ไม้พวกนี้นะครับแล้วก็เอาดินที่ขุดนั่นแหละกบโคน นี่ ง่ายๆเลยนะถ้ามันลึกไปเดี๋ยวน้ำมันขังแล้ว รากมันจะเน่านะครับ วางวางแล้วกบโคนกบโคนได้ไม่ต้องลึกมากนะฮะ แล้วนี่อ่ากบดินลงไปหน่อยนะครับดินลงไปเลย ดินลงไปเลยนะครับเพื่อนๆครับอันนี้ดูดูไว้เป็นหลักการนะครับถ้าลึกไปเนี่ย โตช้ามากนะครับไม้จะโตช้า อ่ะโอเคอันนี้โอ้โหอันนี้คูณนี้หายากแน่นอนนะครับอ่าเวลาเวลาคว่ำก็เออนะดันดันดัน นี่นั่นแหละนะครับอย่าให้พยายามให้มันดินแตกนะรากเดินละพี่กบซื้อมาเขาใส่ถุงมานะส่งเน็ตมา นี่ฮะ ทำแบบเนี้ยทุกวันนะปลูกต้นไม้ทุกวันวันละเล็กวันละน้อย ก็ได้น้องบีมาช่วยทำบรรยากาศนะด้วยการเรียกว่ามาตัดหญ้าตัดอะไรแต่งกิ่งแต่งอะไรซึ่ง ไม้ต่อไปนี้นะพื้นที่ตรงนี้จะค่อยทยอยแต่งกิ่งออกสางกิ่งออกนะครับ เพื่อให้มันไม่ทึบมากแล้วมันจะได้ รับแสงนะต้นไม้อื่นๆจะได้รับแสงด้วยนะครับ <coughs> นี่นะครับ นี่ฮะใบไม่เหมือนกันนะฮะ อ่าซึ่ง อ่าเนี่ยลงดินเอาดินลงอีกนะครับไม้พวกนี้จริงๆแล้วมันชอบที่แห้งแล้งนะเอ่อเขาเรียกดินสูงๆเนินๆนะ <coughs> เป็นไม้ที่ไม่ต้องการน้ำมากเท่าไหร่นัก พวกคูณเนี่ยส่วนมากจะขึ้นอยู่ทางอีสานนะครับ เรียกว่าดอกแคเอ่อดอกคูณเสียงแคนนะวันนี้
แถวขอนแก่นเนี่ยตัวหลัก
เอ่อขอนแก่นขอนแก่นน่ะจะปลูกเยอะนะครับ
ขอนแก่นร้อยเอ็ดพวกนี้ปลูกเกาะกลางถนนให้ชมเลย
สวยสวยสวยมากนะครับ ก็สรรหาพี่กบก็มีนะไม่ว่าจะเป็นไม้คูณนะครับไม้ตะแบกไม้สลา นะ
ไม้แดง
กระโดนไม้แดงแล้วก็
ไม้แดงเขาตัดไปแล้ว
ไม้แดงเนี่ยมีการทดลองนะครับก็ได้ผลนะครับอายุแค่สิบเก้าปีได้เนื้อไม้สวยมากนะครับ นะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันงามขึ้นมาตรงนี้ใครเข้ามาก็จะเอ่อได้เห็นเลยว่านะครับ ต้องใช้เวลาของพวกนี้นะครับถ้าเราต้องการเราไปซื้อไม้ล้อมมามันก็แพงมากนะครับไม้ล้อมแต่ละต้นเนี่ยต้นเป็นหมื่นนะครับโดยเฉพาะไม้หายากพวกนี้นะครับ ดังนั้นเราก็เอาเวลาที่ว่างๆเนี่ยนะครับ ปลูกเลยนะปลูกไว้ก่อนเลยนะครับ ต้นพันธุ์ไม่กี่ไม่เท่าไหร่นะฮะปลูกไว้ก่อนวันใดวันหนึ่งเนี่ยเวลาเขาโตขึ้นมาเนี่ย เราไปซื้อต้นใหญ่ๆมาปลูกไม่ได้นะครับ มันแพงมากนะฮะ ปลูกได้แต่ก็ใช้เงินมากนะครับไม่คุ้ม สู้เราปลูกไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ทำไปนะฮะเวลามันผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีห้าปีแป๊บเดียวนะ แล้วเราก็ดูแลมันนะครับเรารู้เลยว่าเราปลูกตรงไหนนะครับตัดหญ้าเราก็จะได้ จำไว้ด้วยเดี๋ยวต้องปักนะปักไม้ไผ่ เนี่ยเพื่อนๆครับพี่กบก็ปลูกทุเรียนนะครับอันนี้ก็กำลัง เพิ่งลงได้ประมาณสองเดือนตั้งหลัก นะครับ ตั้งหลักดีแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ครับคือ ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายครับไม่ ต้องดิ้นรนอะไรมากเลยนะครับอยู่ในป่าอยู่ในสวนอยู่ในอะไรครับเราก็ เอาเวลาที่เหลือนะมาสร้างคอนเทนต์นะฮะมาสร้างเรื่องราวต่างๆนะครับ ผมว่าทุกคนสามารถทำได้เลยนะมีที่จะมากจะน้อยเนี่ย ทำได้เลยนะไม่ต้องรอนะครับ เอ่อท่านมีอะไรดีๆเยอะแยะมากมายนะท่านทำไปเถอะครับผมว่ามันมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆหมดเลย นะการทำคลิปนะคลิปยาวคลิปสั้น ได้ทั้งนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่กบพาไปดูนะครับบรรยากาศ อ่าตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มีการ อ่าปลูกนะฮะนี่ดอกพวกนี้จำไม่ได้แล้วนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็กระเจียวนะ นี่ฮะกระเจียวโอ้โหกระเจียวดอกสวยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ชอบนะครับสีคนละอย่างคนละสายพันธุ์เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ โอ้โห ก็ เตรียมจัดบรรยากาศนะฮะ หน้าบ้านหน้าสวนไว้ให้ สวยงามนะครับ นี่ฮะหน้าบ้านก็ปลูกเป็นป่าไว้เลยนะครับป่านี้มีแต่ของมีประโยชน์นะฮะไม่ว่าจะมีสะเดานะครับ มีมะขามนะมี อันนี้ชมวงนะครับ นี่ครับ มีหลากหลาย นะครับ เนี่ยมีพริก <laughs> ป่าอะไรมีพริกนะครับนี่ต้นไม้อันนี้ต้นพันธุ์เตรียมที่จะลงอีกหลายอย่างเลยนะฮะกำลังลงนะครับ แล้วก็มีอันนี้ก็เพิ่งลงกระดิ่งนางฟ้า แล้วก็ ต้นโกศลนะครับ ปลูกปลูกไว้เดี๋ยวที่นี่ก็จะค่อย ปรับแต่งพื้นที่นะครับ บรรยากาศสร้างบรรยากาศต่อไปนะครับ นี่ฮะเป็นบรรยากาศที่ไร่ นี่ฮะต้น หางนกยูงนะครับ ขุด ในป่านะ ขุดมาแล้วก็ เขาตายยากนะขุดเสร็จแล้วรีบเอามามา มาชำไว้แบบนี้เลยเพื่อนๆครับ หางนกยูงไม่กบชำไว้เยอะมากนะฮะก็จะจะลงทั้งหมดเลย นี่ฮะ นี่หางนกยูงนะครับนี่ครับ นี่นี่กำลังงามเลยนะเดี๋ยวลงดินโอ้โหต้นนี้นะครับ ไม่ยากเลยฮะขุดขุดขุดมาแล้วก็ชำเลยครับเพื่อนๆครับนี่ชำ ใน กระถางเลยนะ นี่คือ สิ่งที่เราเตรียมความพร้อมไว้จะสร้างสวนป่าแบบสีสันนะครับไม่ใช่สวนป่าแบบป่าเขียวอย่างเดียวนะครับเป็นป่าสีสันนะมีดอกไม้หลากหลายนะครับ อันนี้ก็เตรียมต้นทุเรียน ทุเรียนเนี่ยใส่ ตะกร้าไว้ นะแล้วก็ จะเอาไปแซมนะเอาออกจากกระถางเนี่ยไปแซมลงต้นไหนที่เขายังไม่ค่อยโตไม่ทันเพื่อนก็เอาจากตรงนี้ไปนะครับเอาจากต้นนี้เลยเอาไปลง ทดแทนนะครับ อ่า นี่ก็มีไม้นะครับ หลายอย่างในพื้นที่นะครับเพื่อนๆ เป็นบรรยากาศนะฮะบ้านพักที่ไร่นะซึ่ง อันนี้ ทางช่างก็มาทำบรรยากาศนะฮะมา เรียกว่า ทำให้น่าอยู่นะครับปรับปรุง รีโนเวทนะฮะบ้านในสวน ซึ่ง ค่อนข้างที่เมื่อก่อนนะครับตรงนี้นะเป็นบ้านเล็กๆนะฮะ ตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับปรับปรุง ตรงนี้ก็เป็น เป็นร่องระบายน้ำหน้าบ้านบ้านหลังนี้ฮะเมื่อก่อนนะเป็นบ้านที่ เตี้ยนะก็เราไม่สามารถที่จะปรับยกสูงขึ้นก็อ่ะเราก็ทำแบบนี้ครับ เราก็ทำระบบระบายน้ำเนี่ยระบบระบายน้ำเนี่ยหน้าบ้านนะครับเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยตรงนี้ก็จะได้ น้ำไม่ท่วมขังนะครับพี่กบก็ปลูกเนี่ยเห็นไหมอันนี้กระโดน อ่ามีเสม็ดแดงมีมะขามมีอะไรหลายอย่าง เนี่ยคือบรรยากาศนะครับ เนี่ยฮะ ดอกไม้สวยงามนะครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้นะฮะก็ขอทำคลิปสั้นๆไว้เพียงประมาณนี้นะครับ ว่าเราได้ทำอะไรลงไปบ้างนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ พบกันนะในคลิปต่อๆไปนะครับ ปลูกต้นไม้เสร็จก็รดน้ำเลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็เอาไม้ไม้ไผ่ไม้ไผ่มาปักไว้ เนี่ยฮะ
ระวังแก้วพี่กบนั้นน่ะ
ฮะ
แก้วฝังดินอยู่นะ
อ๋อ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ร่มรื่นมากๆครับเพื่อนๆครับ โอเคแล้วพบกันนะครับในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ